สวัสดีค่ะทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้จิมมีเมนูไข่ดองซีอิ๊วมาฝากนะคะ สูตรนี้นะคะจิมใช้ไข่ไก่ในการดองซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ต้มแบบยางมะตูมนะคะ เพื่อให้แบบมันมีความนุ่มแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นยางมะตูมเวลาที่กินกับข้าวเนี่ยมันจะได้แบบไม่ฝืดคอเนาะแล้วก็ไม่เลี่ยนเกินไปค่ะ สูตรน้ำดองนะคะเราทำให้รสชาติออกหอม หวานเค็มแล้วก็มีความกลมกล่อมค่ะ เราใส่ผักแล้วก็พริกลงไปด้วยค่ะทำให้มีรสชาติมากขึ้นนะคะ แล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดยิ่งเด็ดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะส่วนของน้ำดองซีอิ๊วค่ะ ก็จะมีน้ำสะอาด มีน้ำตาลมะพร้าว งาขาวคั่ว มีมิรินค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ มิรินจะเป็นเหล้าหวานญี่ปุ่นค่ะ มีโชยุ ขิง ต้นหอม กระเทียม พริกสีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ ส่วนของไข่ต้มค่ะ ก็จะมีเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู ไข่ไก่ เราใส่น้ำส้มกับเกลือเพื่อให้ไข่แกะง่ายนะคะในส่วนของน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มีพริกขี้หนูสวน กระเทียมไทย มะนาวสด ผักชี น้ำสะอาด น้ำปลา น้ำเชื่อม ถ้าไม่ใช้น้ำเชื่อมก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มไข่เตรียมไว้นะคะ ก็ต้มน้ำสะอาดค่ะ ให้เยอะเลยนะคะ ท่วมไข่ จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูลงไป ตามด้วยเกลือ คนให้เกลือพอละลายนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดจัดๆค่ะ เราจะต้มไข่แบบยางมะตูมนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ7นาทีค่ะ ต้มจนน้ำเดือดแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ให้ลดไฟลงเหลือไฟอ่อนๆนะคะ ให้น้ำเดือดเบาๆ เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ โดยรองด้วยตะแกรงแบบนี้นะคะ ไข่จะได้ไม่แตกค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไป ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไข่จะแตก จับเวลาต้ม7นาทีค่ะ ระหว่างที่ต้มไข่ค่ะ เราก็เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อเป็นการน็อกไข่ไม่ให้ไข่สุกต่อค่ะ พอครบเวลาแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักไข่ต้มนอกน้ำแข็งนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ก่อนค่ะ ก่อนทำน้ำดองจะหั่นผักเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีขิงนะคะ ขูดเปลือกออกนิดหน่อย แล้วก็ซอยเป็นแว่นบางๆ กระเทียมเราก็จะแกะเปลือกแล้วก็หั่นค่ะ ซอยบางๆแบบนี้ค่ะ ซอยพริกด้วยค่ะ ประมาณนี้ความหนาตามต้องการนะคะ ใช้สีเขียวกับสีแดงนะคะ จะได้สวยๆ ซอยต้นหอมเตรียมไว้ค่ะ ผักเราก็หั่นเตรียมไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำดองซีอิ๊วกันค่ะ เราก็เตรียมหม้อสำหรับต้มน้ำซีอิ๊วนะคะ เราจะใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้มันเค็มจนเกินไปเนาะ จากนั้นก็เปิดไฟ แล้วก็ใส่โชยุลงไปค่ะ จิมจะใช้หมดขวดเลยนะคะ เป็นขวดเล็ก ตามด้วยมิรินค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ สูตรนี้จิมใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ความหวานเนี่ยให้เราค่อยๆใส่นะคะ ใส่ไปชิมไปได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยมันก็คือจะเค็มนำอย่างเดียวนะคะ มันต้องออกหวานๆเค็มๆค่ะถึงจะอร่อยค่ะ คนนิดหน่อยค่ะ พอให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นให้ใส่ขิงลงไปค่ะ เราจะต้มขิงนะคะ เพื่อให้มีความหอมค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราต้มจนเดือดเลยนะคะ ให้ลองชิมรสชาตินะคะ แล้วปรุงให้ได้ตามชอบเลย ใครชอบหวานชอบเค็มก็สามารถเพิ่มได้อีกค่ะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ให้ปิดไฟค่ะ ทีนี้พักไว้ให้เย็นค่ะ พอไข่เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะเปลือกไข่กันค่ะ เห็นว่าไข่แกะง่ายมากเลยค่ะ จะเห็นว่าไข่เด้งดึงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้มแบบยางมะตูมค่ะ 7 นาทีเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่กล่องไว้เลย พอน้ำดองซีอิ๊วเย็นแล้วนะคะ ก็เทใส่กล่องไข่ต้มได้เลยค่ะ ต้องรอให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ค่อยเทใส่ลงไป สูตรนี้สามารถดองไข่ได้ 10-15 ฟองเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักที่เราซอยไว้นะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมแล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ ดูดีนะ ดูน่ากินเลยค่ะ กดลงไปพอให้จมนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ปิดฝา เอาไข่ไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 1 คืนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่องบดสับแบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้วิธีการตำเอาก็ได้นะคะ จิมจะใส่รากผักชีลงไปด้วยค่ะ สับหยาบๆ ใส่ลงเครื่องปั่นค่ะ กระเทียมค่ะ ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูสวนจะเป็นพริกสีเขียวเม็ดเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเขียวปนแดงด้วยค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ รสชาติมันจะหอมอร่อยกว่าพริกเม็ดใหญ่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ความเผ็ดนี้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปนะคะ ที่เป็นถุงค่ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้นะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ ใช้เป็นมะนาวแป้นค่ะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ วิธีหั่นมะนาวให้ได้น้ำเยอะนะคะ ก็คือหั่นแบบนี้1ส่วน 2ส่วน แล้วก็3ส่วนค่ะ มันจะเหลือแกนตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ มะนาวไม่มีเม็ดดีมากเลยค่ะ เราก็จะบีบลงไปเลยนะคะ ทำไปชิมไปได้ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอาสูตรที่เราชอบอะได้เลย จิมใส่ไป2ลูกใหญ่ๆแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดู เครื่องปั่นแบบนี้มันจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ มันจะมีความเป็นแบบเป็นชิ้นๆอยู่ แบบนี้อร่อยดีค่ะ ถ้าเราใช้เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้มันจะเนียนแล้วก็ละเอียดกว่านี้นะคะ ทีนี้ลองชิมรสชาติดูเนาะ น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาจะกินก็ตักใส่ถ้วยได้เลย แล้วก็โรยด้วยผักชีนิดนึงค่ะ นี่ แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วนะคะ ไข่ดองซีอิ๊วของเราค่ะ นี่ หมักไว้1คืนนะคะ สีกำลังสวยเลย คล้ายๆไข่พะโล้เนาะ <laughs> ชิมเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ ว่าเป็นยางมะตูมจริงไหม นี่ โอ้โห ไข่ยังเยิ้มอยู่เลยค่ะ ข้างใน ใช้ได้นะคะ นี่สูตรนี้ อันนี้สีของน้ำซอสกำลังซึมเข้าไปในเนื้อไข่นะคะ ถ้าหมักนานกว่านี้สีจะเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้จิ้มหมักแค่1คืน ขาดข้าวสวยนะ ใส่น้ำซอสไปด้วย พริกสักนิดเนาะ อร่อยดีอะ หอมอะหอมซีอิ๊ว หอมตัวน้ำดองที่เราแบบแช่ไว้นะคะ มันหอมมากเลยค่ะ หอมทั้งขิงทั้งพริกทั้งต้นหอมเนี่ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ดี ลองแบบ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างนะคะ อันนี้ก็ดี พอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าไข่ดองเนี่ยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเข้ากันแล้วก็อร่อยแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าลองเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ถ้าชอบสูตรนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ